Didn't even get to cross.
อย่างแรก ทิ้งขยะ เล่นเป็นไม้ครับ มาช้อปปิ้งครับ มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ไปช้อปปิ้งกัน โอ้จะวาร์ปแล้วนะ ตู้มาถึงไวมากแหมไม่ใช่ ไม้ครับต่อ โยน ender pearl ก่อน สุดยอด ไวมาก เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงนู้นนะปา ender pearl สุดยอดมาก ปาไปตรงถังขยะเลย ว้าว ไวมาก ลาก่อน สวัสดีแม่ครับ แม่ ต่อไปอะไรอะ
เราไปจีใส่ก่อนแล้วก็เอามาไหม
เทน้ำกำลังทิ้งไป สุดยอด ต้องมาล้างเท้าอีกกระโถเอ้ย เซ็ต อย่าลืมปิดไฟด้วย รองเท้าคู่นี้เปียก เปลี่ยนคู่ไปใส่คู่นี้ดีกว่า มันก็เหมือนกันเลยนี่หว่า ไม่เอ่ยไงแม่ หมดแล้ว เย้หมดแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่คือการ ทำงานของผม ทุกวัน